เพื่อนๆอยากรู้กันไหมครับว่ากายหงิดใน cast เกมชื่อดังที่มียอดคนตามถึงหกล้าน sub เนี่ยเขามีรายได้เดือนละกี่บาท ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ Pigaloo จะเล่าให้ฟังครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ากายหงิดเนี่ยเขามีรายได้หลายช่องทางมากๆตั้งแต่ค่าโฆษณาใน YouTube ค่าสปอนเซอร์ ค่าสมัครสมาชิก และเงินเดือนจากการเป็น ซี อี โอ ของ Bacon Time มาเริ่มที่อันแรกครับรายได้จากค่าโฆษณาใน YouTube ซึ่งอ้างอิงจากเว็บ Social Blade โดยผมจะขอคำนวณจากเดือนตุลาคมเดือนเดียวนะครับ ซึ่งกายหงิดเนี่ยมียอดวิวรวมกันถึง ยี่สิบแปดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด วิวเลยนะครับ โอ้โห ซึ่งถ้าเอา rate นี้เนี่ยเอามาคำนวณกับ rate รายได้ค่าโฆษณาในสายเกมของช่อง Master Gamer โดยหนึ่งล้านวิวเนี่ยเขาจะได้เงินประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ผมจะเอาก้อนนี้มาคำนวณกันครับ ถ้าเกิดว่ากายหงิดเนี่ยมีรายได้จากค่าโฆษณาสูงถึง หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบหก บาท โอ้โห เรียกว่าทำงานเดือนเดียวเนี่ยซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาเป็นรายได้จากค่าสปอนเซอร์ครับ ในเดือนตุลาคม กายหงิดมีสปอนเซอร์เข้า สอง ตัวด้วยกันครับ คือเกม Level ทู ลงไปหนึ่งคลิป และเกม Golden Spatula ที่ลงไปถึง สาม คลิปด้วยกัน และอ้างอิงจาก rate ราคา influ ในอินเทอร์เน็ตครับ ที่ช่องระดับเมกาเนี่ยที่ผู้ติดตามมากกว่าหนึ่งล้าน sub และการลงคลิปสปอนเซอร์หนึ่งตัวจะได้เงินประมาณ แปดหมื่น ถึง เจ็ดแสน บาท ซึ่งผมขอตีไปว่าคลิปละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับทำให้เดือนนั้นกายหงิดที่มีสปอนเซอร์เข้า สี่ คลิปเท่ากับว่าเขามีรายได้จากสปอนเซอร์ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทด้วยกันครับ ต่อมารายได้จากค่าสมาชิก ในส่วนนี้เนี่ยมันไม่มีข้อมูลอ้างอิงที่ชัดเจนนะครับ แต่ผมขอคำนวณว่ากายหงิดมีสมาชิกระดับชาวเกลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอด sub ครับ ซึ่งมันจะมีประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คนด้วยกัน และราคาค่าสมัครเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบ บาท จะเท่ากับว่ากายหงิดมีรายได้จากค่าสมาชิกประมาณ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทด้วยกันครับ ต่อไปเป็นรายได้จากการเป็น ซี อี โอ ของ Bacon Time ซึ่งอ้างอิงจากเงินเดือนการเป็นนักแข่งของรีมิกอดีตนักแข่ง อาร์ วี ในทีม Bacon Time ครับ ซึ่งเขาได้เงินเดือนประมาณ หนึ่งแสน บาท และกายหงิดที่เป็นถึงระดับ ซี อี โอ เนี่ยผมขอตีไปว่าอาจจะได้มากกว่านักแข่งประมาณ สอง เท่าด้วยกันครับนั่นหมายความว่ากายหงิดมีเงินเดือนจากส่วนนี้ประมาณ สองแสน บาท และสุดท้ายครับเราทั้งสี่อย่างนี้มารวมกันเท่ากับว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยกายหงิดจะมีรายได้รวมประมาณ สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บาทด้วยกันครับ โอ้โห นี่มันอาเซียกายชัด